อันนี้คือเวลาประมาณสี่โมงเนาะจะพามาดูว่าวันต่อวันเราทำงานกันยังไง ประมาณนี้นะก็คือไอตัวที่เห็นเนี่ย ตัวที่เห็นนี่คือเป็นออเดอร์วันเสาร์อาทิตย์อ่าที่เห็นนะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ขายมาก็คือเราแพ็ควันต่อวันนะเราไม่ใช่แบบว่าดองงานนะเราแพ็ควันต่อวันเลยอ่าอันนี้กำลังแพ็คกันอยู่เอ่ออันนี้ดูขนาดนะอันนี้คือตู้เสียงกลางนะอันนี้จะเป็นเสียงกลางส่วนฝั่งนู้นจะเป็นเบสสิบห้านะเซ็ตยอดฮิตของเราช่วงนี้ออกดีมากเลยเซ็ตหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยออกดีมากเลยช่วงนี้นะกับสิบแปดก็ออกดีเหมือนกันโอเคอันนี้ที่เห็นอยู่นี้อันนี้เป็นไซส์สิบแปดนะ อ่าอันนี้เป็นไซส์สิบแปดที่แพ็คอยู่ต่างกันเยอะเลยอันนี้สิบห้าอันนี้สิบแปดอันนี้ส่วนที่ที่แพ็คกันอยู่ตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นเสียงกลางสิบห้า อ่า อ่าอันนี้เสียงกลางสิบห้า เสียงกลางสิบห้าก็จะประมาณนี้อ่าแล้วก็จะแพ็คยัดในด้วยส่วนตรงนู้นก็จะเป็นเสียงกลางสิบสองกำลังแพ็คอยู่ อันนี้คือใกล้จะใกล้จะถึงประมาณสองอาทิตย์เนาะก็ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็คือให้ลูกค้ารีบสั่งมาแล้วกันเพราะว่าช่วงเทศกาลขนส่งมันจะช้าหน่อยก็คือถ้าจะใช้งานตอนสงกรานต์นะแนะนำให้ซื้อก่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์อะของคือจะได้แบบถึงมือลูกค้าแบบชัวร์ๆก่อนก่อนสงกรานต์นะส่วนลูกค้าที่ต้องการว่าจะให้ทางร้านไปส่งเองก็ต้องรอนิดนึงนะพอดีทางร้านเนี่ยไม่ได้ว่าเจ้านึงแล้วไปส่งเองเลยนะคือต้องรวมสายอย่างเช่นภาคอีสานสายนึงตะวันออกภาคเหนืออะไรประมาณนี้คือต้องรวมสายให้เต็มคันรถถึงจะไปได้นะคะส่วนถ้าเป็นถ้าคนรีบนะรีบใช้ก็ส่งขนส่งเอกชนถึงหน้าบ้านเหมือนกันแต่คุณพี่ต้องติดตั้งเองนะแต่ทางเราอ่ะถ้าไปส่งให้ก็คือจะติดตั้งให้เอ่อถ้าสมมุติว่าถ้าจะให้ให้ส่งไปเนาะส่งขนส่งเอกชนสมมุตินะว่าเป็นมือใหม่ทำไม่เป็นติดตั้งไม่ได้ไม่ต้องห่วงมือใหม่ก็ติดตั้งได้เหมือนกันทางร้านอ่ะ มีคลิปวิธีการต่อให้ก็คือ search ในช่อง YouTube เฮียต้อยเลยว่าช่องนากาชิก็จะขึ้นเลยถ้าดูคลิปไม่เข้าใจหรือยังไง add ไลน์บริษัท แอดนากาชิมาได้เลยเดี๋ยวคุยกับวิดีโอคอลคุยกับช่างตัวต่อตัวเลยไอตัวนี้นะที่เห็นอยู่เป็นตู้ทรง บี วี บี วี ตะแกรงแบบนี้นะลูกค้าชอบจำเป็น บี วี ออเดอร์หกก็มีแต่อันนี้คือ บี วี สิบห้า นิ้วที่แพ็คอยู่ก็คือเนี่ยที่เห็นทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็คือสิบห้านิ้ว วี วี รุ่นนี้ขายดีอันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นเบสแน่นกระแทกลูกค้าส่วนใหญ่ชอบแต่ส่วนมากก็มีเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเป็นวัยกลางคนก็จะเป็นทรงออเดอร์หกก็ก็มีเหมือนกันจะทรงออเดอร์หกจะเป็นทรงนู้น ทรงออเดอร์หกก็จะเป็นทรงนู้นจะเป็นทรงตะแกรงสี่เหลี่ยมตรงกลางอ่าก็จะเป็นเป็นดอกเปิดหน้าเปิดนะจะเป็นตะแกรงออเดอร์หกแบบนี้เลย อ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าเนาะชอบร้องคาราโอเกะจะเน้นร้องคาราโอเกะเลยแอดมินแนะนำให้เป็นทรงออเดอร์หก ออเดอร์หกเนี้ยเสียงจะนุ่มลอยส่วน บี วี ลูกค้าชอบ บี วี แต่เอาไปร้องคาราโอเกะร้องได้ไหมร้องได้แต่เสียงมันจะแน่นกระแทกไปหน่อยแต่ถ้าสมมุติให้แอดมินแนะนำนะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นออเดอร์หกค่ะถ้าเป็นตัวตู้สิบห้านิ้วนะมันจะมีสองแบบแบบออเดอร์หกแล้วแบบ บี วี คือลูกค้าถ้าจะซื้อแยกซื้อแยกก็ได้ หรือจะซื้อเป็นชุดก็ได้ ถ้าเป็นชุด สิบห้า นิ้วเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าจะซื้อแยก สิบห้า นิ้ว บี วี ออเดอร์หก ราคาเท่ากันใบละ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ที่อันนี้ที่ทำเลยก็คือทำเป็นตามออเดอร์เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น สิบห้า นิ้วเสียงกลางเป็นตู้เปล่าที่ลูกค้าซื้อมา ตู้เปล่าที่ลูกค้าซื้อมาจะได้อะไรบ้างคือจะได้ครบทุกอย่าง จะมีสายอะไรให้ให้ครบเลย ตะแกรงก็จะมีตะแกรงก็จะเป็นแบบนั้น ส่วนที่ลูกค้าที่จะไม่ได้ก็คือเฉพาะดอกแหลมกับดอกเสียงเสียงกลางตัวนี้ที่จะไม่ได้ อย่างอื่นได้หมดเลย ส่วนที่ว่าแถมไปอะไรข้างในที่แถมไปจะเป็นแบบนี้ คือลูกค้าต้องเอาไปปัก G เองนะ ใส่ดอกแล้วปัก G เอง แล้วทางร้านก็จะแถมแถมตัวนี้เข้าไปให้อะตัว C เข้าไปให้แล้วลูกค้าไปใส่เองกับตัวเสียงแหลมนะ ก็คือได้ทุกอย่างแหละยกยกเว้นดอกที่ลูกค้าที่จะไม่ได้ถ้าซื้อตู้เปล่านะ ตัวนี้มันเป็นตัว C ใช่ไหมทำไมต้องใส่ตัว C ก็คือกันกันดอกขาดด้วยหรือจะทำให้เสียงเสียงเสียงแหลมเนาะเสียงใสด้วยตัวนี้นะ ตัวนี้ต้องใส่ขั้วบวกนะ ไอตัว C ตัวนี้ต้องใส่ขั้วบวกก็คือสีแดง อันนี้ก็คือสีแดงตัวนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปใส่กับดอกนะ อ่าที่ทำอยู่นี้ก็คือเป็นตรงที่ประกอบตู้เนาะที่ประกอบตู้แล้วที่ตัดตู้อะไรเนี่ยก็คือทางร้านทำมาประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะ แต่ก่อนที่เฮียบอกว่าที่เขาทำให้เจ้าอื่นอ่ะอ่าเขาทำให้เจ้าอื่นจริง แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำแล้วเขามาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองแบรนด์ตู้ลำโพงนากาชิ อันนี้ก็คือจะประกอบเองอะไรเองหมดเลย ตอนนี้กำลังโป๊อยู่แล้วก็จะเอาไปขัด แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาไปพ่น อันนี้กำลังทำตัว สิบสอง นิ้วออเดอร์หกอยู่กำลังช่วยกันทำอันนี้กำลังโป๊ ไอ้ที่เห็นเนี่ยไอ้สีขาวๆเนี่ยคือเขาอะเอาโป๊ะโป๊ะก็คือจะให้ไอ้กบตรงที่มันเป็นรอยต่อตรงนี้นะ ตรงรอยต่อนี้คือจะให้เสียงมันแน่น คือจะให้เสียงมันไม่เสียงออกเนาะจะให้ออกอยู่ฝั่งเดียว พอเสร็จแล้วก็จะไปขัดแล้วก็จะโป๊ะอีกรอบหนึ่งสังเกตดูอันนี้ที่โป๊ะแล้วกับตัวที่ไม่โป๊ะจะเป็นรอยแบบนี้ถูกต้องไหมส่วนพอโป๊ะแล้วมันก็จะไม่มีรอย แล้วก็จะมีโป๊ะอีกรอบหนึ่งแล้วขัดอีกรอบหนึ่งก็จะเนียน ไอตัวเนี้ยลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยนะว่าจะได้เป็นสีแบบนี้ไม่ใช่ก็คือเราจะไปทำอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเราไอโป๊อันนี้เสร็จเราก็จะไปขัดแล้วก็โป๊อีกรอบหนึ่งพอโป๊เสร็จเราก็จะไปพ่นสีให้มันเป็นสีเดียวก็คือสีดำพ่นแบบสีระเบิดเลย อันนี้คือกำลังขั้นตอนก็อยู่ขั้นตอนระดับสองที่เห็นข้างหลังตรงนั้นนะจะเป็นตรงเขาตัดตัดไม้ว่าแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นตัดทรงไหนทรงไหน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งตัดไม้ ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นฝั่งที่ประกอบอยู่ คือเราทำวันต่อวันก็คือวันนี้วันนี้เราตัด วันนี้เราตัดแล้วประกอบใช่ไหมวันที่สองเราก็พ่นพ่นเสร็จก็คือเราต้องไปประกอบดอกให้ลูกค้าแล้วส่งต่างจังหวัดเลย เราทำประมาณถ้าอย่างช้าก็สองวันอ่ะอย่างช้าก็สองวันเนาะเพราะว่าต้องพ่นสีด้วย สมมุติลูกค้าได้รับของวันนี้ใช่ไหมได้รับของวันนี้สมมตินะวันนี้ได้รับของวันนี้เสร็จ ก็คือเราอ่ะทำเสร็จแล้วตั้งตั้งแต่สามวันก็คือมันรอเวรอเวลาการขนส่งมันเลยช้า เพราะว่าของเราอ่ะผลิตใหม่ตลอดเวลาไม่มีของดองสต็อกไม่มีเลย
ตั้งใจฟังเด้อเจ้า สิเว้าอันหนึ่งสู่เจ้าฟัง ตั้งแต่เฮาได้เฮียนฮู้กัน สิ่งนั้นคือของวิเศษ เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยคิดว่าสิมีไผเห็นค่าจากเม็ด เจ้าคือผู้นั้นที่เข้ามาเฮ็ดให้ใจ ยังตายบ่ได้ ฮู้บ่ ทุกอย่างที่เฮ็ดไป ออกจากใจอาจสิบ่หลายในคุณค่า อาจสิยังบ่เคิงที่เจ้าเฮ็ดนำเฮ็ดหา แต่ว่า ก็อยากให้เจ้า ฮู้หนอ
ฮักเจ้าแฮงเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ ฮักเจ้าหลายกะดอ ฮักจนบ่ฮู้สิฮักจังได ทุกอย่างที่เฮ็ดไป ออกจากใจอาจสิบ่หลายในคุณค่า อาจสิยังบ่เคิงที่เจ้าเฮ็ดนำเฮ็ดหา แต่ว่า ก็อยากให้เจ้าฮู้นอ
ฮักเจ้าแห้งเด้อบ่จักเว้าสิว่าความใด สิเปรียบสายฟ้าก็ยังน้อยไป จากสิเว้าจังใดจังสิพอต้องขอบคุณหยังที่ส่งเจ้ามาให้เฮาได้พ้อ
ให้เฮาได้พ้อ
เป็นจังบุญหัวใจแท้นอ
บุญแท้นอฮักเจ้าหลายกะดอ
ฮักเจ้าหลายกะดอ ฮักจนบ่ฮู้สิฮัก
เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จังใด